พี่น้องพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็อยู่ทงคือเก่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะมาเด้อค่ะกินข้าวมื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้เมนูนะคะเนาะ ต้มปลา ต้มปลาข่อค่ะหรือว่าปลาช่อน ใส่ข่าอ่อนใส่ ผักเสี้ยว ค่ะผักเสี้ยว ผักเสี้ยวก็สิขมไอ้ส้มๆเนาะค่ะเนาะ ใส่ข่าอ่อนแซ่บนะคะพี่น้อง กินข้าวนำกัน อันนี้ก็ ลาบค่ะ ขัวลาบสุก มาเด้อค่ะ กินข้าวอยู่ทุ่งนาค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง ต้มปลาข่อใส่ผักเสี้ยวใส่ข่าอ่อน บ่ส้มแรงค่ะส้มพอดีแซ่บ เป็นผักเสี้ยว เขาบ่มีมะขามเขาก็เอาอันนี้ล่ะสิค่ะจิ้มลง ต้ม ข้าวก็เหนียวเหนียวพี่น้อง กินข้าวก็ติดมือค่ะนี่ มันมีผักก็เก็บผักเกษตรนี่แหละค่ะอยู่ทุ่งนา มันกินกับลาบ นี่ก็บ่ค่อยแดดเนาะค่ะ เย็นดีอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนเนาะค่ะ ฝนตก นาก็ไถหุดแล้วแล้ว จักหน่อยก็หว่านข้าวเนาะค่ะ คุยละพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อก็อยู่นาค่ะ บ่ได้ซื้อ ปลาธรรมชาติแซ่บเนาะพี่น้อง ก้างก็หลายหลายปลาค่อ เนื้อปลาค่อนี่เฮ็ดแจ่วพริกผงเนาะค่ะพี่น้อง เอาเนื้อปลาค่อลงไปแล้วก็จ้ำกิน แซ่บเลยค่ะ พอดีพริกผงมันหมด ยายแก้วพริกผงถิ่มเนื้อปลาตักเนื้อปลาลง แล้วก็จ้ำกินพี่น้องแซ่บ แซ่บค่ะ ผักเกษตรอ่อนได้ดีค่ะพี่น้องถือฝน มื้อนี้ก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะชมทุ่งนา พี่น้องไถหุดแล้วล่ะค่ะ จักหน่อยก็ ดำนานาดำนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะพี่น้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ